สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิป Haul and Try On อี พี ที่สี่นะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดเสื้อผ้าแล้วก็มาลองเสื้อผ้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่ได้มาจาก Flash Sale สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นั่นเอง เป็นที่รู้กันว่าทุกคนต้อง เที่ยงคืนนี่คือทุกคนต้องเข้าไปรอกดของกันแล้วนะคะ ก็มีกดทันบ้างไม่ทันบ้างนะ แล้วก็ของเพิ่งได้มาวันนี้นี่เองนะคะ เราก็จะมาเปิดและลองให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง My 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 ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็ลิงก์สินค้านะคะ เราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ มาจากร้าน ซี ซี Shop นะคะ อยากจะบอกว่าตัวเนี้ย ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะคะ พอดีเข้าไปดูไลฟ์สดเขาในช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วเขาก็ มี flash sale เสื้อผ้าพอดีนะคะ ซึ่งเราได้แจ็คเก็ตตัวนี้ค่ะ มาในราคา สิบเอ็ด บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแจ็คเก็ต เป็น เป็นแจ็คเก็ตเอาไว้ใส่คลุมกันหนาวอะค่ะทุกคน ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะหนาแล้วก็ดีขนาดนี้เลยนะทุกคนดูสิ เห็นไหม นี่ ตรงแขนเขาก็ จะเป็น อย่างเงี้ยนะคะ เป็นจำข้อมือ ก็คือเมืองไทยอ่ะ ไม่รู้จะใส่ไปไหนนะ เอาจริงๆ คือมันใส่ มันไม่ได้หนาวอะทุกคน แต่ว่า ถ้าจะใส่ไปเชียงใหม่ไปเหนืออะไรเงี้ย ก็พอได้อยู่นะทุกคน สิบเอ็ด บาท คือดีมาก รวมส่งแล้วก็ประมาณ สามสิบสาม บาทนะคะทุกคน จะใส่ให้ดูนะ เฮ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ ทุกคนใส่แล้วดูหนาวขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ย สิบเอ็ด บาท ขายมาได้ยังไงทุกคน ฮะ ขายมาได้ยังไงคะ ทุกคน สิบเอ็ด บาท เราว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วตอนที่เรากดซื้อไปก็คือ เหมือนจะเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะทุกคน เหมือนมันค้างตอนที่ กดชำระเงินน่ะ มัน มันชำระเงินไม่ได้ทุกคน แล้วก็เฮ้ย สงสัยอดนะคะ สุดท้ายก็ได้มานะคะ น้องน่ารักมากเลย สิบเอ็ด บาท รู้สึกคุ้มนะคะ แต่จะใส่ไปไหนก็ไม่รู้นะ ไม่มีแพลนจะไปไหนเลยช่วงนี้นะ ตัวต่อไปค่ะ จากร้าน Vintage Shop นะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือนี่เลย เป็น เอ่อ เป็นสินค้าใหม่ของทางร้านนะคะ เป็นกางเกงทรง biker short นะคะ เราก็เห็นก็รีบซื้อมาเลยนะคะ นี่เลยทุกคนสีดำนะคะ น่ารักมากทุกคน อันนี้เนื้อผ้าค่อนข้างหนาเลยนะคะ คือค่อนข้างกระชับเลยนะทุกคน ความยาวก็รู้สึก เราสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ เรารู้สึกว่า ถ้ามองด้วยตาก็รู้สึกแอบสั้นนิดนึง แต่เดี๋ยวลองให้ทุกคนดูนะคะ แต่สิ่งที่ประทับใจนะคะทุกคน ก็คือเอวอะค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าเขาอะเย็บ เย็บขอบ ก็คือเวลาปกติเราซื้อกางเกงทรง biker short ราคาที่ไม่ได้แพงอะค่ะทุกคน ไอไอตัวยางยืดเนี่ยมันจะชอบพลิก เวลาสวมอะมันจะชอบพลิกไปพลิกมา มัน มันรำคาญมากเลยทุกคน มันต้องมานั่งจัดนั่งทำให้เหมือนเดิม แต่ว่าร้านเนี้ยเขาเย็บ เย็บติดกันเลย คือไม่มีเคลื่อนแน่นอนอะทุกคน อันเนี้ยคือดีมาก อันเนี้ยถือว่าใส่ใจนะคะ ผลิตออกมา เอวก็ยืดได้เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ย มันกระชับ อันเนี้ยน่าจะดีนะ เดี๋ยวเราไปลองให้ทุกคนดูนะคะ มาที่ถุงต่อไปนะคะ มาจากร้าน Tuesday นะคะ กางเกงตัวนี้เลยนะคะ เป็นกางเกงขายาวนะคะ ทรงกระบอกใหญ่นะทุกคน เป็นสีเขียวที่ดีมากเลยนะคะทุกคน คือตัวเนี้ยเขาลงมานานแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มีรีวิวนะคะ เราก็เลยยังไม่ซื้อนะทุกคน จนเพิ่งมาเห็นรีวิวประกอบกับมีโค้ดอะไรเงี้ยทุกคน จาก สามร้อยห้าสิบ อะ ลดแล้วน่าจะเหลือประมาณตัวละ สองร้อยแปดสิบ นะคะ เราก็เลยสอยมาเลย ซึ่งน้องเขาสีน่ารักมากทุกคนดูสิ แต่ว่าไม่ค่อยประทับใจซิปเท่าไหร่นะทุกคน เป็นซิปแบบเนี้ย มันดูไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยทนนะคะ เนื้อผ้าก็ไม่ใช่เนื้อผ้ายีนนะคะ เป็นเนื้อผ้าแบบ พูดไม่ถูกอะทุกคน มันหนาๆ เห็นไหม มีกระเป๋าให้ ซึ่งกระเป๋าข้างหลังนี่คือลึกมากทุกคน ขายาวมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะทุกคน ประทับใจตัวนี้มาก น่ารักมากเลย ร้านสุดท้ายนะคะ มาจากร้านสไตลิสต์นั่นเอง สิ่งที่ได้มาก็คือ ตัวนี้เลย เป็นเสื้อกล้ามนะคะ น้องเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นจะบางๆเย็นๆนะคะ ไม่หนามากนะทุกคน นี่เป็นไซส์ S นะคะ สีดีมากเลยอะทุกคนดูสิ การตัดเย็บก็ดีนะคะ นี่ ความความกว้างของช่วงรักแร้ก็โอเคได้อยู่นะทุกคน นี่เลย น่ารักมากทุกคน อันนี้เราเคยมี เคยเปิดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เป็นเสื้อยืด สีขาวนะคะ นี่ตัวที่สองนะคะ ที่ซื้อมาเนี้ยสีจริงจะออกเป็นสีเทา แต่ว่าของที่ได้มาสีเห็นไหมทุกคน มันไม่ค่อยสม่ำเสมอกันนะคะ อันเนี้ย แต่พอพลิก พลิกไปดูข้างใน สีมันจะสม่ำเสมอกว่านะคะ ไม่รู้ว่านี้เกิดจากการผลิตหรือว่าอะไรนะคะทุกคน อันนี้ก็ซื้อมาตอนลดราคาเหมือนกันนะคะ ส่วนสกรีนก็ดีเหมือนเดิมนะ เนื้อผ้าก็นุ่มเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าติดอย่างเดียวคือติดที่สี คือมันรู้สึกมันซีดๆแล้วก็ไม่สม่ำเสมอค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ดูสิ แต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนนะคะ เพราะว่า มันเสียเวลานะ ก็ใส่ๆไปแล้วกันนะคะทุกคน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Haul and Try On อี พี ที่สี่นะคะเสื้อผ้าเราก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง My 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 ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ